อยากถามอะไรคนข้างหลังคะ
อยากถามว่าเมื่อคืนไปทำอะไรมาครับ
เมื่อคืนผมเล่น PUBG กับคุณแก๊ปครับผม อยากถามคุณแก๊ปว่า ชอบกินอะไรที่สุดครับ
เอาจริงๆชอบกินทุกอย่างครับแต่ชอบที่สุดก็คืออาหารญี่ปุ่นครับอยากถามคนข้างหลังว่าฤดูในประเทศไทยชอบฤดูไหนที่สุดครับ
ชอบฤดูหนาวครับเพราะว่าชอบอากาศหนาวๆอยากถามคนข้างหลังว่า เมื่อคืนทำอะไรมาครับ
อาบน้ำแล้วก็ออกกำลังกายเล็กน้อยและนอนครับผมอยากถามคนข้างหลังครับว่าในซีรีส์ Our Day เนี่ย ปอนกับแท็กจะได้ฟาดงวงฟาดงานไหมครับ
ก็ต้องรอติดตามชม EP หน้านะครับ ได้ปะ
ได้
อยากถามคนข้างหลังครับว่าถ้ามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งล่องหนกับบินได้จะเลือกอะไรครับ
ล่องหนกับบินได้เลือกบินได้ครับเพราะว่าชอบซูเปอร์แมนก็เลยอยากบินได้ครับแล้วก็อาจจะพาคนอื่นไปแบบไปเที่ยวได้ด้วยอะไรแบบนี้อยากถามคนข้างหลังครับว่า เสน่ห์ของตัวคุณเองคืออะไรครับ
ก็เสน่ห์ของผมคือรอยยิ้มครับ อยากถามคนข้างหลังนะครับว่าภูเขากับทะเลชอบอะไรครับ
โอ้ยพี่นี่รักจริงๆเลยต่อว่าทะเลครับผมเพราะว่าชิลดีครับแล้วก็ฟังเสียงคลื่นชิลสุดๆอยากถามคนข้างหลังครับว่า
เบาๆเบาๆ
เลี้ยงข้าวผมได้ไหมเย็นนี้
เออผมว่าพี่เลี้ยงน่าจะดีกว่าครับเป็นผมเป็นน้องให้พี่เลี้ยงดีกว่าอยากถามคนข้างหลังว่า ระหว่างทะเลกับภูเขาชอบอันไหนครับ
ชอบภูเขาครับผม อยากถามคนข้างหลังว่าถ้ามีของที่ชอบเนี่ยจะเก็บไว้กินก่อนหรือเก็บไว้กินหลังครับ
เอออ๋อ เด็กนี้ เก็บไว้กินที่หลังครับผม คุณมีการแทงข้างหลังผมในซีรีส์หรือเปล่า
เอ้ย
เมื่อกี้ผมก็เกือบแทงข้างหลังคุณแล้ว ไม่มีครับไม่มีไม่บอกดีกว่า ครับอยากถามคนข้างหลังนะครับว่าเราไปกินข้าวด้วยกันได้ไหมครับเย็นนี้
อ่าทานได้อยู่แล้วครับสำหรับพี่ปูน อยากถามคนข้างหลัง ว่าเสน่ห์ของคุณคืออะไรครับ
ผมว่าเสน่ห์ของผมคือคิ้วครับ หลายคนชอบทักว่านั่นคิ้วหรือปิงครับ อยากถามคนข้างหลังว่า ปูน3 ขวบกับปูน3 คนเลือกอะไรครับ
มีเรื่อง เออผมขอปูน3 ขวบเลยครับถ้า3 คนน่าจะรับไม่ไหว <laughs> อยากถามคนข้างหลังว่า ชอบคนแบบไหนครับ
ชอบคนแบบไหนก็เอาจริงๆชอบ คนที่แบบนิสัยดีน่ารักครับแล้วก็แบบชอบเอาใจใส่ครับ อยากถามคนข้างหลังว่า เมื่อวานครับไปกินข้าวกับใครมา
เก็บบุปการีนะครับอร่อยครับผมอยากถามคนข้างหลังครับว่าเสน่ห์ของ ประเทศไทยคืออะไร
สวยมากยาก
ถามยากมากก็เสน่ห์ของคนไทยก็คือ มารยาทก็รอยยิ้มนี่แหละ เพราะคนไทยก็เป็นคนที่ยิ้มง่ายเหมือนกันใช่ไหมครับอยากถามคนข้างหลังว่าชอบสีอะไรมากที่สุด
ชอบสีดำครับ อยากถามคนข้างหลังว่าถ้าเลือกเป็นสัตว์ได้ตัวหนึ่งจะเป็นอะไรครับ
ถ้าเลือกเป็นสัตว์ได้ตัวหนึ่งอยากเป็นนกครับเพราะว่านกมันแบบมีอิสระครับสามารถบินไปไหนก็ได้แล้วก็ไปที่ไกลๆก็ได้แบบนี้ครับ อยากถามคนข้างหลังว่า ไหนๆก็มาสัตว์แล้วนะชอบสัตว์เลี้ยงอะไรมากที่สุดครับ
โอ้โห แน่นอนครับว่าต้องเป็นสุนัขแน่นอนครับแต่ถามคนข้างหลังครับว่าถ้าเป็นสุนัขเนี่ยจะเป็นสุนัขพันธุ์อะไรครับหมายถึงถ้าคุณได้เป็นสุนัข
สุนัขเป็นได้ทั้ง French Bulldog และ Pug ครับชอบสองพันธุ์นี้ อยากถามคนข้างหลังว่า สายชำระกับกระดาษทิชชู่คุณเลือกอะไรครับ
ทำไมหลังๆรู้เลยไม่รู้ เอา อะไรดีอะ สายชำระแล้วกันฉีดทีเดียวอยู่ <laughs> ผมอยากถามคนข้างหลังว่าระหว่างเป็นคนอ้อนกับถูกอ้อนชอบไหนมากกว่ากันครับ
อยากเป็นคนที่ถูกอ้อนครับเพราะว่าแบบชอบคนเอาใจใส่เนาะก็เลยอยากโดนถูกอ้อนครับอยากถามคนข้างหลังว่า ภาคไหนของประเทศไทยชอบไปเที่ยวที่ไหนสุดครับ
จริงๆผมขอตอบว่าทุกภาคเลยนะครับเพราะประเทศไทยเราเนี่ยมีเสน่ห์ที่สุดครับในทุกๆภาคเลยครับ
ก็ฝากซีรีส์ Our Days รักได้ไหมนายไม่ยิ้มทุกวันศุกร์ 5 ทุ่มครึ่ง
ทางช่องวัน31นะครับหรือว่าสามารถดูย้อนหลังได้ทาง AIS Play ครับ
ครับผมและสำหรับ International Fan นะครับทางไหนครับคุณปูน
ทางแอปพลิเคชัน GagaOOLala ครับผม
ครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter นะครับ YouTube หรือ Instagram A-Time 26 Official ครับยังไงก็ขอฝากซีรีส์ Our Days รักได้ไหมนายไม่ยิ้มด้วยครับ
บ๊ายบาย
บาย